สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อบ้านตาเหลือกกับแมวจรนะครับ
แบบนี้
ก็จะมาให้อาหาร แมวจรที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ปกติเราก็ไม่ค่อยเป็นคนทาสแมวเท่าไหร่นะครับ แต่พอดีลูกชายนะครับ เป็นคนที่รักแมวมากเลยนะครับ เขาก็อยากจะให้อาหารแมวนะครับ แต่ว่าพ่อบ้านตาเหลือกนั้นก็จะไม่ค่อยให้ไปสุงสิงกับแมวจรจัดหรือหมาจรจัดนะครับ ก็จะให้อยู่ห่างๆนะครับ เราเป็นพ่อเราก็อยากให้ลูกมีกำลังใจนะครับ ก็เลยเอาข้าวมาให้แมวนะครับ โดยการที่เอามาวางไว้ห่างๆนะครับ นี่นะครับสังเกตได้ว่าตอนช่วงแรกๆนะครับ น้องเขานะครับก็จะระแวงนะครับ ไม่ค่อยกล้ากินนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มให้อาหารเขานะครับ เขาจะระแวงไม่กล้ากินนะครับ จะกินไปแล้วก็หันมองไปนะครับ ก็คงโดนน้องเขาเป็นแมวจรนะครับ ยังไม่มีชื่อลูกชายกับพ่อบ้านตาเหลือกก็เลยตั้งชื่อให้ไว้ว่าบักส้มนะครับ หรือแมวส้มนั่นเองนะครับ วันนี้พ่อบ้านตาเหลือกก็มาทำคลิปแรกนะครับ ในการให้อาหารเจ้าบักส้มนะครับ เจ้าบักส้มนั้นนะครับ ก็กินไประแวงไปนะครับ เขาก็คงโดนตีโดนทำร้ายมานะครับ เลยระแวงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับ แมวจรสุนัขจรนะครับ ก็มีเชื้อโรคนะครับ พยายามอย่าเข้าไปใกล้มากนะครับ เพราะว่าอันนี้เราโดนมันกัดมาแล้วนะครับ แม่บ้านเคยโดนกัดเท้ามาแล้ว1ครั้งนะครับ ตอนช่วงที่มันเดินไปเดินมาในบ้านนะครับ มันคงจะเข้าใจผิดนะครับ ไปกัดเท้าแม่บ้าน ตรงที่ใส่รองเท้าที่มีลวดลายดอกไม้ลายกระดิ่งตรงรองเท้านะครับ ต้องไปเสียเงินเสียทองฉีดวัคซีนเยอะเลยนะครับ หลังจากครั้งนั้นพ่อบ้านก็เลยงดให้ข้าว1อาทิตย์นะครับ ไม่สุงสิงด้วย แต่เพราะความใจอ่อนนะครับ เราก็ให้อาหารมันเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ไปเกาหัวลูบหัวให้มากนะครับ เราก็จะห่างๆนะครับทุกคน แต่ด้วยความที่อยากให้ลูกชายนั้นมีกำลังใจนะครับ ในการไปโรงเรียนนะครับ น้องเขาเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยอยากทำให้ลูกชายนั้นมีความสุขนะครับ พ่อบ้านเป็นคนไม่ชอบแมวอยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องจำใจทำให้ลูกมีความสุขนะครับ โดยการที่มาให้อาหารแมวนะครับ พาเขามาดูห่างๆนะครับ ทุกคน ความเป็นพ่อนะครับ ยอมทำได้ทุกอย่าง เป็นคนที่ไม่ชอบแมวเลยนะครับ ไม่ใช่ทาสแมวเลย แต่พอได้ให้อาหารเขาบ่อยๆนะครับ เจ้าบักส้มนะครับ เริ่มที่จะติดพ่อบ้านแล้วนะครับ เวลาเห็นพ่อบ้านตาเหลือกนั้นลงรถหรือว่าเดินผ่านมา ก็จะร้องนะครับ ร้องแบบเสียงออดอ้อนนะครับ อยากให้อาหารนะครับ เขาก็จะเดินตามรถมาจอด รถจอดตรงไหนเขาก็จะเดินตามนะครับทุกคน อันนี้เป็น EP แรกนะครับ เราก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่า เราหลงรักเจ้าบักส้มแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อบ้านตาเหลือกก็เกือบจะเป็นทาสแมวเต็มตัวแล้วนะครับ วันหนึ่งต้องคอยถ่ายคลิปไว้ให้ลูกชายดูหลังเลิกเรียนนะครับ เวลาให้อาหารเจ้าบักส้มนั่นเองนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจพ่อบ้านตาเหลือกในการทำคลิปแมวต่อไปนะครับ